ตอนนี้นกป่าก็ได้เข้าเจ้าพงศักดิ์แล้วครับ ติดแล้วครับ ตอนนี้ครับ
เรียบร้อย เหลืออีกตัว
ติดเจ้าพงศักดิ์แล้วครับ
อีกตัว
เจ้าพงศักดิ์ครับ นก ลุ้นแพ็คคู่ครับ อีกตัวหนึ่งกำลังนี่ครับ อยู่ติดๆกันแล้วครับ ดูครับ ดูอีกข้างหนึ่งครับ เจ้าพงศักดิ์ครับ
โอ้สามตัวเลย
เข้ามาอีกแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ อยู่ด้านล่างนี่ครับ อยู่ด้านล่างเจ้าพงศักดิ์ครับ อยู่ตัวหนึ่งอยู่ทางทิศ นู่นครับ เหนือเจ้าพงศักดิ์ครับรอดูลุ้นครับ จะแพ็คคู่ครับหรือเปล่าครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับ เพื่อนๆครับ อาจารย์ทุกท่าน นั่งลุ้นแล้วครับ ตอนนี้ครับ
ไปตัวหนึ่งแล้ว
มาสี่เข้าอีกสี่ตัวเลยครับ ตอนนี้ครับ เข้าเจ้าพงศักดิ์สี่ตัวแล้วอยู่ข้างล่างสองตัวครับ อยู่ข้างๆตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งติดแล้วนะครับ เพิ่งตั้งกล้องกระโดดเหยียบเลยครับ
ดีแต่ทัน เนาะ
เกือบไม่ทันครับ กล้องไม่ได้ตั้งยากหานี่อยู่ครับ
โอ้โหนี่ตัวมัน
ไม่กระโดดแล้วนะมั้งครับ ตัวนั้นติดอยู่ครับ
กระโดดอะไรหนูเห็นยืนอยู่ข้างบนนู่น
พอดีเจอศัตรูมาครับ
เห็นไหมล่ะ
นู่นครับเหยี่ยวใหญ่เลยครับ
เนี่ย ยืนจ้องจะไปเขมือบไอ้ตัวถูกนั่นแหละ อีกตัวนึงก็อยู่ข้างล่างอีกตัวนึงก็อยู่ตรงนู้นแหละอยู่ฝั่งนู้นแหละ
มืดไปหน่อยครับ เพื่อนเพื่อนย้อนแสง
โอ้ว่า
เจ้าพงศักดิ์หยุดทำแล้วครับ เห็นเหยี่ยวครับ
มันถูกฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนี้ อีกาก็มาอ้าวอ้าวอ้าว
อีกาก็จะเข้าพงศักดิ์อีกครับ โอ้อุปสรรคเยอะมากเลยครับตอนนี้ครับ
ออก ไปปลดก่อนไป
ปลดก่อนนี่ เดี๋ยวผมจะไปเอานกลงก่อนครับ ขออนุญาต วันนี้ครับ เดี๋ยวให้ช่างเลไปปลดให้ครับ มาแถวบ้านครับ ทีมงานตั้มนกเขาใหญ่แล้วครับ หลังจากกินเลี้ยงปีใหม่เมื่อวานนี้ครับ วันนี้ออกมาเล่นๆครับ เล่นแถวๆบ้านครับ วันนี้ไม่ออกไกลครับ นู่นครับ นกนู่นครับ นกเขาชวากำลังเข้า ช่างเลอยู่ครับนู่นเขาชวาเลใส่เขาชวาต้นนั้นครับ เขาชวามาเล่นครับ ของผมก็ใส่ตั้งไกลครับ ต้องใส่ นู่นครับ นกเขาบินเข้าอีกครับนู่น โอ้นกเขาเยอะมากเลยครับ แถวนี้ครับ บ้านอะไรช่างเลตรงนี้ครับ บ้านพึ่งโชคครับ นู่นครับ เจ้าพงศักดิ์ครับ ตั้งกล้องไว้มัน มืดครับ มองไม่เห็น เดี๋ยวรอดูตัวใหม่ครับ โอ้ จะล้มแล้วครับ เดิน ขาพันกันครับ นู่นครับ
โอ้โหส่วนที่สองเนาะเพื่อหักนั่นนี่อย่างนี้นะ
ผมว่าจะ ทำใหม่อยู่ทางเล
ขุดเยอะนะ หัวเตี้ยนี่แหละ นี่หัว
นู่นครับเจ้าพงศักดิ์ครับเฉลยครับ ทางเลก็ลงให้ครับ ครับ เฉลยครับ ดินครับได้กำขาตอนเช้าแล้วครับวันนี้ครับ
โอ้ลูกนกนี่นะ
โอ้ได้ลูกนกครับนี่ สงสัยพ่อมันยังไม่ทันได้เหยียบเขาลูกมันเหยียบก่อนครับ ปลดเลยช่างเลย ในถุงล่ะถุงไม่ได้มาใช่ไหม
เป็นอะไร
ปลดแต่นกใส่คืนก่อนนะ เดี๋ยวใส่คืนกันครับหนูได้ลูกนกครับ ได้ลูกมันครับ เดี๋ยวไปบริการช่างเตี้ยเลี้ยง สงสัยพ่อมันอยู่ข้างล่างเลยครับต้อง3-4 ตัวครับ เข้าเมื่อกี้อ่ะ
เจ็บขาทีละ
เงือบไปเด้ง เจ็บโก้จะนับเหรอ